บานไม่ออด
เป่าไม่ออด
อืม ยาปันตุที่
เป่าไม่ออด
เอาไม่ออด
ยาปัน
ให้เป่าดิเป่าเป่า
เป่าไม่ออดหรอก
เป่าเองเป่าเองเป่าเอง
ยาปัน
หนูน่ะเป่า เป่า
ยื้อมีแต่น้ำลายตัวเอง
แล้วกัดยายทำไมป้า
บรทุมนะเมียนเต้
มันนี่
มันเด็ก
เอาเป่าเป่าเป่า
มือหน่อย
นั่งตรงนี้ เป่าให้พ่อดู
มดนะอะไรนะ
อะไรก็ช่างหัวมัน
นั่นน่ะไอไอไอ
ไหนหันมานี่ นี่
อย่าดึง
ไอ้สะทุมันดีดปากมัน
พักดีนะ
เดี๋ยวดังมันนะ
แมบเลย
ไม่แบวปากเจิงแล้ว ไหนเป่าดิเป่าเป่าเดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปให้
นี่ไงนี่ไงหนูนี่ไง หนู
เฮ้ย
อะไร
มา